นันในปัจจุบันนี้นะครับนักมวยไทยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยเหมือนกันแต่เป็นปี 2528 ชกกันที่เวทีราชดำเนินในศึกดาวรุ่งนวมทอง พิกัด 120 ปอนด์นะครับถีบหน้าไปซะแล้ว เจริญทองถีบหน้าฉมวกเพชรทันทีนักมวยรุ่นพี่แชมป์5ตำแหน่งนี่เสื้อเหลืองนั้นคุณสมชายดวงประเสริฐดีเสื้อกั๊กนั้นดีเซลน้อยสอสิรินันท์นะครับ เป็นสตาฟ เทรนเนอร์ของฉมวกเพชร ฉมวกเพชรนั้นแชมป์5ตำแหน่งนะครับ ชกไฟนี้ที่เวทีราชดำเนินนี่ขึ้นมายกที่1นั้นผู้ชมในสนามก็ให้ได้เปรียบถึง5-2นี่เป็นยกที่1และ2รวมกันนะครับ ไฟแรกเมื่อ38วันที่แล้วนั้นเจริญทองชกในพิกัด116ปอนด์ไฟนี้เพิ่มกันมาอีก4ปอนด์เป็น120ปอนด์ ฉมวกเพชรนี่เจ้าของฉายาขุนเข่าคอมพิวเตอร์นะครับ แชมเปี้ยน5ตำแหน่งหมดยกที่2ขุนเข่าคอมพิวเตอร์เจอกับสิงห์สำอางยกที่3หมดยกที่2นั้นผู้ชมในสนามก็ยังให้ฉมวกเพชร ชื่อชั้นกระดูกเรียกว่าทุกอย่างได้เปรียบแบบครบวงจรก็ให้ได้เปรียบ5-2เหมือนเดิม แต่เจริญทองวันนี้ ตั้งใจมาดีครับยกที่1นั้นถีบหน้ารุ่นพี่นี่ พนมทวนเล็กสอสิรินันท์สอนบอกว่าให้เดิน ปั๊มปั๊มเข้าไป ขุนเข่าคอมพิวเตอร์ยังดูเหลี่ยมดูเชิงอยู่วันนี้รู้สึกว่ารูปร่างจะเสียเปรียบเล็กน้อยในด้านส่วนสูง เจริญทองเตะหลุดก็โดนฉมวกเพชรเตะจังหวะ2เข้าชายโครง ตีรอจังหวะเตะหลุดอีกแล้วมาโดนแข้งซ้ายหน้าพนมทวนเล็กชูมือชอบใจ ลำเข่าแล้วครับนี่แหละครับขุนเข่าคอมพิวเตอร์ เคยชนะก้องธรณียุคเฟื่องเฟื่องมาแล้ว แชมเปี้ยน5ตำแหน่ง ลำฟัดแล้วครับขุนเข่าคอมพิวเตอร์รัดล่างเรียกว่ารัดใต้ปีกรัดลักษณะนี้ถือว่าฉมวกเพชรได้เปรียบ แต่ว่าจะงัดลำบากแล้วครับเพราะว่าเจริญทองนี่แกค่อนข้างจะหนากว่าปล้ำล้มลงไปแม่กรรมการพันตำรวจโทวิรัตวิลาลักษ์พุ่ง ใช้แขนรองศีรษะของเจริญทองไว้ นี่เป็นกรรมการหมายเลข1คู่กับคุณทรงศักดิ์เจริญพงศ์นะครับของเวทีราชดำเนินโอ้โหลูกนี้ แม่หมดสภาพนักศึกษาครับไม่โดนอะไรนะครับแต่ว่าเสียเหลี่ยมเรียกว่าเสียเหลี่ยมเสียรูปมวย งัดอีกแล้วเจริญทองนี่เตรียมมาสู้เข่าโดยเฉพาะ พอฉมวกเพชรเด้งตีเข่าเหลือขาข้างเดียวก็งัดจะให้ตกเวทีแล้วครับ วาดแข้งขวาหน้าเจโครงแล้วก็หมุนแล้ว เจริญทองนี่สิงห์สำอางนั้นอาวุธแกสวยงามครับนี่นะครับ ปล้ำสู้เข่าแล้วครับนี่เรียกว่าสู้เข่า ตีเข่าแล้วคาไว้หน้าขานี่ครับเด้งสวยงามมาก ฉมวกเพชรจะตีเข่าแกก็ยกขาขึ้นมากลางแล้วก็กระตุกเข่าอีกทีนึง เสียงเชียร์ของเจริญทองเริ่มแน่นนะครับมวยเป็นรองนี่ผู้ชมก็เอาใจช่วย วาดแข้งซ้ายชายโครงอีกทีหนึ่งหมดยกที่3ชูมือครับ เจริญทองชูมือฉมวกเพชรก็ชูมือเหมือนกันพลิกกลับมาเป็นเจริญทองได้เปรียบ2-1ครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่กลัวนักมวยรุ่นพี่ซะแล้วเจริญทองคราวนี้ผู้ชมแทงลูกนี้ นี่นะครับสิงห์สำอางชกมวยลีลาเหมือนจะอ่อนแอนนะครับ เรียกว่านอกอ่อนในแข็งแล้วครับ สิงห์สำอางคนนี้ อายุ 19 ปี ขณะนี้ก็เรียนอยู่ที่วิทยาลัยครูจันทร์เกษมปีที่ 1ครับเรียนระดับปริญญาตรี ฉมวกเพชรนั้นนักมวยจากชลบุรี มีครอบครัวแล้วนะครับเจริญทองนั้นยังหนุ่มโสดอายุ 19ฉมวกเพชรปีนี้ก็ย่าง 27 แล้วครับรุ่นเดียวก็สามารถพยัคฆ์อรุณโดนถีบก็อีกทีนึง ฉมวก ดูครับเหลี่ยมการกดแขนไม่ยอมให้ฉมวกเพชรปล้ำแล้วก็หมุนออกไป ถีบออกทีนึงอาศัยได้เปรียบช่วงเรียกว่าได้ยาวได้ช่วงโอ้โหโดนงัดล้มฉมวกเพชรเดินเลยครับเอ้น้องทำพี่ได้ยังไงอย่างนี้พี่เสียเหลี่ยมนะฉมวกเพชรโกรธครับชายชาตรีฆ่าได้ยามไม่ได้ ไม่เคยทำให้ใครทำให้ฉมวกเพชรเสียเหลี่ยมขนาดนี้เตะงัดล้มทั้งยืนเอาละครับฉมวกเพชร รัดแล้วรัดใต้ปีกพยายามจะงัดให้ล้ม เสียงกองเชียร์ก็ตีตีตีเป็นจังหวะครับกองเชียร์ฉมวกเพชร เจริญทองค่อนข้างจะเสียเปรียบ การรัดอย่างนี้พยายามงัดแล้วเด้งเหมือนกันเรียกว่าเด้งสู้ ฉมวกเพชรนั้นตีถี่ตีเร็วแต่ว่าเจริญทองตีเน้น ตีเน้นนี่เรียกว่าตีให้เข้าตากรรมการ นี่แหละครับพยายามเน้นวาดกระตุกเข่ากว้างๆแล้วก็เด้งขึ้นไปกรรมการวิรัตปัดมือเจริญทองอย่าจับเชือก แล้วก็กระตุกออกมาไม่ให้อยู่ที่เชือกให้พิงเชือกนานนัก ฉมวกเพชรก็ฟัดลำบากแล้วครับเพราะว่าเจริญทองนั้นค่อนข้างจะหนาแล้วก็สูงกว่าเล็กน้อย กรรมการแยกออกมา รัดได้เปรียบแต่ว่าตีไม่ได้เปรียบครับเพราะว่าเจริญทองนั้นวันนี้ได้ใหญ่ทีเดียวโอ้โหโยน เข่าซ้ายเต็มหน้าท้องเสียงเฮเลยครับ ฉมวกเพชรรัดใต้ปีกแล้วรัดได้เปรียบนะครับแต่ว่าตีลำบากว่าเจริญทองแกสู้แล้วตอนนี้ยกเข่าบังไว้อีก นี่แหละครับเหลี่ยมกระตุกให้เข้าตากรรมการ มวยนั้นนอกจากตีให้เจ็บแล้วต้องตีให้กรรมการเห็น เจริญทองพยายามเกร็งตัวสู้แล้วครับ ฉมวกเพชรรัดได้แต่ว่าตีให้หนักๆแน่นๆนั้นลำบาก เรียกว่า ตีเยอะแต่ว่า ตีไม่หนักไม่แน่นไม่เข้าตากรรมการ เสียงกองเชียร์ก็พยายามเน้นเหมือนกันตีตีตี นี่นะครับเจริญทองผลักออกไป โยนแข้งซ้ายดอกนี้ไม่เข้านะครับแต่ว่าสวย มวยนั้นต้องมีความสวยงาม นี่นะครับ เจริญทองถีบถีบล่อหลอกแล้วหมุนออกไป สิงห์สำอางครับอาวุธสวยงาม งัดโอ้โหดอกนี้ นี่แหละครับกระตุกแล้วตีเรียกว่าหักตี ใช้แขนซ้ายเกร็งหักเข้าหาแล้วก็กระแทกเข่าเข้าไป หมดยกที่สี่มาทางกองเชียร์ของเจริญทอง ทั้งนักมวยทั้งกองทองก็เมืองนครครับ เรียกว่าเป็นสตอสามัคคีครับทั้งผู้จัดการทั้งนักมวยบอกอย่าถอยมาก เพราะถอยมากนั้นเสียรูปมวยยกที่5ยกสุดท้ายครับ เจริญทองได้เปรียบถึง20-1โอ้โหดีเซลน้อยบอกให้เดิน ดีเซลน้อยสอสิรินันท์บอกให้สั่งให้ฉมวกเพชรเดินมาโดนงัดล้ม โดนเตะกินเปล่าที่หลังไปอีกทีหนึ่ง ฉมวกเพชรก็ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายแล้วครับต้องเดินต่อยแล้วเพราะว่า สถานการณ์เป็นรองเยอะ เจริญทองก็ยกกาดสูงไม่ถึงสวมหมวกกันน็อกนะครับยกกาดสูงกันเอาไว้ มาออกแข้งโต้ซะอีกแล้วพอได้จังหวะก็กดคอมาตี อาศัยการเน้นครับไม่ตีพร่ำเพรื่อแต่ว่าตีเน้นๆตีแน่นๆเรียกเสียงเชียร์แล้วก็ให้เข้าตากรรมการ เสียงเชียร์นั้นมีอิทธิพลเยอะครับ เพราะว่ากรรมการนั้นนอกจากดูมวยตาดูหูต้องฟังด้วย ว่าเขาเชียร์ทางไหนแน่นๆโอ้โหโดนแทงตรงนี้อีกกรรมการนั้นต้องฟังมติมหาชนในสนามมวยครับ เจริญทองไม่กลัวซะแล้วพอเสียงปี่กลองรัวแล้วนี่เหลืออีก1 นาที 30 วินาทีนี่กองเชียร์ของเจริญทองก็ลุ้นครับอยากให้หมดยกเร็วๆ เจริญทองก็ล่อหลอกแล้วครับ ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วตอนนี้ ไม่ออกอาวุธยาวแล้วมองแล้วหลบแล้วกอด ก็คงไม่อยากทำรุ่นพี่แล้วครับ แก่อ่อนกว่ากันถึง8 ปี หมดยกสุดท้ายก็ขอขมาลาโทษกันตามธรรมเนียม ผู้ชมในสนามก็ปรบมือเกลียวกราวครับเพราะว่าขึ้นมาเป็นรองเยอะ กรรมการพันตำรวจโทวิรัตก็ชู